สวัสดีครับ ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุที่เซกานะครับ รถบรรทุก รถบัสนักเรียนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ทำให้เสียชีวิตแล้ว2รายนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ รถรับส่งนักเรียนที่เซกานะครับ โรงเรียนศรีพนาที่เซกาของเราครับ ดูนะครับ หน่วยกู้ภัยก็กำลังหาร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ ดูคนมาดูเยอะมากเลยครับ ในครั้งนี้มีแมคโคร มีคนมาร่วมหาร่างน้องๆ ขอให้หาร่างเจอเร็วๆนะครับ และขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้รถปี้นแบบนี้เลยครับทุกท่าน แมคโคร รถหน่วยกู้ชีพก็มาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาด้วยนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับบ้านเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ